สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กกชกรนะคะยินดีทุกคนต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GG Channel วันนี้นะคะกิ๊กก็อยู่ที่สตูซ้อมเต้นค่ะเราไม่ได้มานอนแน่นอนเพราะว่าเราจะมาเต้นนะคะโดยคุณครูเป็นทั้งเพื่อนทั้งครูทั้งนักแสดงนะคะบ้างฝีมือนะคะขอเชิญพลอยค่ะ <laughs> พลอยรันดาเย้
ไม่พูดชื่อถูก
อ้าวรันดาภา
ถูกปะ
พลอยรันดาภานะคะวันนี้เราก็จะมาซ้อมเต้นกันนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะรอดไหมมึงอย่าสอนกูยากนะโอ๊ย
วันนี้ไม่ยากวันนี้มันเป็นการเต้นแนวแซมบ้าเป็นแบบประยุกต์ก็กินเคยเรียนลีลาศมาไม่ใช่หรอ
กูจำไม่ค่อยได้แล้วไหมมึงตั้งแต่เด็กแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
คุณครูคะ
วันนี้เราเต้นค่ะ Shape of You นะคะในเวอร์ชันแบบแซมบ้า
แต่ว่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ปะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยเรียนลีลาศนะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้เรียนมานานมากแล้ว แล้วเพื่อนเป็นนักกีฬาลีลาศทีมชาตินะคะเรามาเริ่มกันเลย
นั่นแหละจบวันนี้สอนแค่นี้ได้หันหลังก่อนแล้วกันเริ่มแบบปื้มมาตึงตึงตึงเก็บแล้วตึงตึงแล้วก็หันแล้วก็จะมีตึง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 ลงมาอย่างนี้กิ๊กเต้น
โอ้ย
TikTok บ่อยไป
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้ยากอย่างนี้
แล้วก็ค่อยเดินขึ้นมาอีกรอบไอ้ตรงนี้เราเก็บก่อนแล้วค่อย
ตึง
เสร็จแล้วก็หันหน้ามาตึงตึงแล้วค่อยหุบตึงตึงอันนี้ก็ลุยไว้ใช้สะโพกตึง
โอ้โห
ยกสะโพกขึ้นมาค่ะยกขึ้นมาค่ะ
เออ
ยกงัดงัด เราต้องงัดขึ้นมางัดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อ่า
งัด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 เป็นสิ่งลีลาจังหวะแซมบ้าแล้วก็เป็น and one แล้ว
จำไม่ได้แล้วพลอยตั้งแต่มหนึ่ง
ตึง จะทำได้สิ มัน
มึงเด็ก
นี่ตอนซ้อมตอนป.4 ยังจำได้เลย เอาใหม่ตึง
เอ้า
ก้าวนี้ก่อนทำไป4ครั้ง2นี่หันนี้หันนี้ชิบหาย1 1 3 1 ตึง
อีกแค่ 9 นาที
ซ้ายซ้ายจะคนฝั่งนี้ก่อน
เนี่ย
แล้วค่อยผ่อนมาฝั่งนี้แล้วก็ล็อกหลังขวา ครั้งที่3ถูก
อะไรนะ
ครั้งที่4 9ล็อกแล้วก็ใช้ขาเนี่ยส่งดันเข้าไปดันสะโพกแล้วสะโพกอยู่นี้อยู่ แล้วล็อกอีก ไหนล็อก Let's go อันนี้ feeling ให้ฮาซาซาซามือนี่ฟรีสไตล์นะคะทำอะไรก็ทำหมุนก้นหมุน2ทีพุ่งพุ่งจับนี้จับนี้จับนี้ เหมือนว่าเก็บเวฟบอกเวฟบอก ขึ้นมาชี้45 45ไปมุมห้องจากสวยใช่ไหมคะแค่อีกนิดนึง and seven
มึงกูไม่ได้เต้นนานจริงกูแบบไม่มีแล้ว skill สเกิลอะไรใดๆ
จะลวกดำ
มึง
เจอนะ เจอนะเจอนะ
ไปแล้วไป
หมุนไปเลย ปิดกล้องปุ๊บเลยนี่นั่นนั่น ไอ้
โอเค
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
กูทำตามมึงยังไม่ได้เลยมึงบอกกูเก่งแล้วอ่ะเหนื่อยอ่ะเฮ้ยเหนื่อยจริงไม่ได้ง่ายเลยนะเว้ยเต้นอ่ะไม่น่าไปบอกเลยบอกว่าให้พลอยเอาเพลงแบบยากๆมาเลย
บอกว่าเพลงแรกๆก็เห็นว่าลีลายังไม่ค่อยแบบมีคนเอามาแบบเต้นอะไรแบบนี้อีกไปยืนเร็วฉันเปิดเพลงให้
ต้องไปด้วยกันดิเพราะว่าเราเป็นดูโอ กูต้องดูท่ามึง
ตาเหล่นะ แล้วค่อยอก
พุ่งตก
ห้า
ตากูเหล่หมดแล้ว
เจ็ด ห้าหกเจ็ดแปด สอง
โอ้ย
สาม สี่ ช้าแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว ช้า
เฮ้ย
ขวาเข้ามาหมุน
เฮ้ยเด้ กูได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้หรอกปีสุดท้ายแล้วนะคะ เหนื่อยมาก
เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย กูกลัว คอยมาทางนี้
หกเจ็ด
ไป
สองสามสี่ขึ้นช้าแล้วเร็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 ว เร็ว ลง
2 3 4 5 6
ตบมือให้ตัวเอง
คุณครูว่าไงคะคุณครู
ให้คะแนนความตั้งใจค่ะเต้นดี
เฮ้ย
เขาเรียกว่าเต้นได้เลย
โอ
เนี่ยไม่ต้องมาตั้งสอน
้
basic ว่าแบบอันนี้ขนาดนี้อันนี้คืออีกเต้นตามได้
เต้นจำได้แต่ว่าเต้นไม่ดีไงเราต้องแบบ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเต้นบ่อยๆ
ใช่ไหมถ้าคนที่จะเต้นเก่งๆคือต้องเต้นบ่อยๆ
เต้นบ่อยๆแล้วก็มั่นใจแบบไม่ต้องอายมั่นใจก่อนแล้วทุกอย่างจะออกมาสวยเอง
วันนี้เราไม่ได้แค่มาเต้นเราก็จะมาคุยกับพลอยด้วยเพราะว่าไม่เจอพลอยนานมาก15 ปี
15 ปีเหรอ ไปเล่นตรงนี้
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ถ่ายเรื่องเจ้าสาวจำเลยแล้วก็หมอลำซัมเมอร์
เอ้ยต้องร้องหมอลำป่ะ เป็น part อยู่เมือง
สาววิศวกร
เออแล้วรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
แบบ มากๆเลย
ร้ายเหรอแล้วบทร้ายเหรอ
ไม่ลายค่ะเป็นน้องพระเอก
โอ้ยอีกแล้ว
อีกแล้วเป็นน้องพี่บิ๊กเอ็มอีกแล้ว
ไม่คือมึงชอบเล่นเป็นน้องแล้วมึงก็ถูกกระทำ
เป็นน้องใช่ใช่ แต่อันนี้คือฉันก็สู้คนแต่ฉันปกป้องพี่ชายด้วย
เออแล้วก็ออนอยู่วงเวียนหัวใจ
น้องนีน้องชะนี
เรตติ้งเป็นไง
เรตติ้งดี
สนุกเพราะว่าล็อตนี้ดูทุกเรื่องเลย
สนุก ดูจริงหรือเปล่า
ดูจริงติดพี่บิ๊ก
ติดเรื่องอะไร ขอบคุณ
แล้วความรัก
ความรักอะค่ะตอนนี้โฟกัสเรื่องงาน
อ่ะ โอ๊ยดาราเวอร์
ก็แบบก็มีคนเข้ามาบ้างแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันนะ
โอ้โห
ไม่ใช่ คือมันก็มีแต่ก็คุยอยู่
เอออยู่ในช่วงแบบว่า
ศึกษาดูใจ แล้วเราแบบโตแล้วเราก็ต้องเลือกเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะพลาด
เออ เราอยากทำอะไรอีกบ้างตอนนี้เห็นบอกว่าอยากเปิดร้าน
อยากเปิดสตูดิโอก็นี่ไงถ้าเกิดเปิดสตูดิโอก็เพื่อนก็มาเต้นได้แบบเอ้ยมาเลย
ฟรีเหรอ
จริงๆอะที่อยากเปิดเพราะว่าชอบเต้นอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่อะไรคือเพื่อนๆชอบถามไงแบบอยากไปเต้นเราก็อยากแบบมีที่ที่ให้เพื่อนเต้นอะมันรวมตัวออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เวลาอยู่ช่องเจ็ดเวลานึกถึงคนที่เต้นเก่งๆก็มึงนะเฮ้ยจริงๆเฮ้ยนักกีฬาทีมชาตินะคะทุกคน
อดีตค่ะ
เออนักกีฬาลีลา
ลีลาเต้นลีลา
เรียนตั้งแต่ตอนไหน
10 ขวบป.4 ตอนเด็กๆอะชอบเต้นแล้วแม่ให้ไปเรียนแจ๊สแล้วเต้นมาตั้งแต่เด็กเลยอะเด็กแบบอนุบาลหนึ่งอะพอประมาณสักป.4 อะแม่อยากให้เป็นนักกีฬาอะงั้นก็ไปลองดูลีลาศไหมก็ก็น่าสนุกดีนะอะไรอย่างงี้ก็เลยลองฝึกมาตั้งแต่ตอนนั้น
เรียนที่ไหนตอนนั้นอะ
เชียงใหม่ป.4 ไปอยู่เชียงใหม่พอดีตอนแรกก็เรียนอยู่กรุงเทพนี่แหละเรียนด้วยแล้วก็ซ้อมลีลาศไปด้วยตั้งแต่ป.4
เออ
เลยก็เต้นมาเรื่อยๆจนแบบคือชอบไหมตอนนั้นตอนเด็กบางทีเราก็รู้สึกมันยากแต่พอโตมาก็ย้อนกลับไปเฮ้ยก็ดีนะที่เราทำนี้มาอะไรเงี้ยตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นหรอกฝึกไปเรื่อยๆแล้วเหมือนเขาก็เห็นแววก็เลยดึงมาเป็นนักกีฬา
อืม
แล้วเราก็เลยเป็นนักกีฬาแต่ตอนนั้นก็เลยแข่งมาเรื่อยๆก็ติดทีมชาติตอนอายุ 15
เหมือนแบบว่ามาเข้าวงการด้วยไงก็เลยต้องเลือกปะ
ไม่ได้เลือกนะคือจริงๆพอเราโตแล้วอ่ะมันก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็เหนื่อยแล้วก็แบบคู่เต้นโตกว่าเรา3 ปีเขาก็ไปทำงานอื่นแล้วพอเรียนจบปุ๊บเราก็ไม่ได้ซ้อมเพราะมันไม่มีเวลาด้วยก็ต้องทำงานก็ไม่ได้เลือกขนาดนั้นแต่ว่าไม่ไหวมันสู้แรงเด็กไม่ได้แล้วด้วยอ่ะรู้สึกว่าก็หันมาทำงานด้วยแล้วก็เลยแบบหยุดไปแต่ก็ยังเต้นได้อยู่ก็รับงานเต้นนะคะใครอยากให้ไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะซ้อมไปโชว์ได้
ตอนเด็กๆกูก็เคยเรียนลีลาศนี่แหละก็คือเป็นวิชาทางเลือกเหมือนกันแบบไม่รู้จะทำอะไรถามว่าชอบไหมก็กลางๆเต้นได้แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอยากทำตรงนี้อยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากูก็ยังไม่เจอตัวเองว่ากูชอบอะไรมึงรู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ก็คือเต้นได้ มึงชอบแสดงมึงชอบเต้นรำมึงชอบ
ไม่ ชอบแสดงตอนนี้แสดงอยู่
เล่นแสดงอยู่
ไม่ใช่เราก็ยังไม่รู้ตัวว่าคือเฮ้ยงานอดิเรกชอบอะไรอย่างพลอยรู้ตัวว่าพลอยชอบเต้นนั่นคืองานอดิเรกพลอยแต่ว่ากิ๊กก็ยังไม่รู้ว่างานอดิเรกกูคือชอบอะไร
ชอบเต้น ตอนเด็กก็คือยังไม่รู้ว่าไปทางไหนดีด้วยแล้วตอนนี้อ่ะ
ขนาดนั้น เออ
ก็ยังไม่รู้
อ๋อ เรียบร้อยไหนๆก็มาช่องเราแล้วฝากผลงานหน่อยเลย
ออนตอนไหนเนี่ยคลิปเนี่ยก็ <laughs> ก็ฝากวงเวียนหัวใจนะคะพุธพฤหัสช่อง 7 สองทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็ฝากผลงานเรื่อยๆที่จะออกมาด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนในแก๊งเราเนี่ยทำสินค้าอะไรนะคะก็อยากฝากทุกคนอุดหนุนนะคะ
เอ
อุดหนุนทุกคนเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอนาคตมีธุรกิจอะไรหรือเรามีทำอะไรก็อยากให้ support ด้วย
อขอบคุณค่ะพลอยแล้วไว้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ๊กด้วยนะคะบ๊ายบาย